สวัสดีค่ะ ครูนูมาแล้วนะคะ วันนี้ครูนูมาเจอกันที่หน้าเพจนะคะ หลังจากไม่ได้เจอหลายวันนะคะ ก็วันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ทำคลิปให้ทุกคนเห็นหน้าตลอดนะคะ <laughs> ครูนูก็ยัง เรียนรู้ตลอดเวลานะคะ เห็นไหมว่าคนเราก็ไม่ได้เก่งกันตั้งแต่เกิดเนาะ แต่วันนี้ถ้าเราแบบรู้ว่าเอ๊ะฉันต้องการเริ่มทำสิ่งใหม่ๆทำอะไรดีๆนะคะ เพื่อที่จะพาชีวิตก้าวไปข้างหน้า เราต้องรู้เลยค่ะว่าเราควรที่จะเริ่มยังไงนะคะ และวันนี้นะคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่อยากเริ่มขายออนไลน์นะคะ แต่รู้สึกว่าฉันไม่เก่ง อุ๊ย ฉันจะเริ่มยังไงดีอะไรแบบนี้ อันนี้ความคิดแบบนี้ครูนูก็เคยเป็นนะคะ เดี๋ยวครูนูขออ่าช่วยตัวเองสนับสนุนก่อน ช่วยสนับสนุนตัวเอง <laughs> วันนี้นะคะ การที่หลายๆคนนะคะ มีความคิดว่าฉันไม่เก่ง ฉันยังไม่ดีพอ ฉันยังไม่ดีพร้อม นี่มันเป็นความคิดของเราทั้งนั้นเลยค่ะ จริงหรือเปล่าล่ะ ถ้าคุณว่ามันเป็นความคิดของคนอื่นมันก็ไม่ใช่แล้วนะเนาะ ชีวิตของเรา เราก็ต้องคิดเองเออเองนั่นแหละค่ะ <laughs> ฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้ถ้าเรามีความรู้สึกว่าฉันอะ ไม่เก่งเลย เดี๋ยวฉันก็อยากเริ่มต้นออนไลน์นะคะ เดี๋ยวครูนูขอแชร์ความสวยของตัวเองก่อนนะคะ <laughs> ใครบอกบอกตัวเองนี่แหละ อ๋อ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องบอกตัวเองก่อนนะคะ เดี๋ยวครูนูขอแบ่งปันตัวเองออกไปก่อนเนาะ เวลาที่เราออกมาแบ่งปันความรู้ดีๆนะคะ อย่าลืมที่จะสนับสนับ <laughs> เห็นไหม ก็ยังพูดผิดอยู่เหมือนเดิมนะคะ สนับสนุนตัวเองออกไปนะคะ ทุกคน วันนี้ก่อนที่เราจะ ให้คนอื่นมาสนับสนุนเรา เราต้องสนับสนุนตัวเองก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอแชร์แชร์แชร์ตัวเองก่อน <laughs> มีความสุขเนาะ ออกหน้ากล้องเห็นไหม ไม่ได้มาเป็นดาราหน้ากล้องโดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักกระบาทเดียว เอาไหม ชอบไหม ชอบก็ช่วยคุณหนูแชร์เลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวคุณหนูขอแชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะ ทุกคน แชร์แชร์ตัวเองออกไปก่อนนะคะ สนับสนุนก่อนตัวเองก่อนนะคะ อ่า วันนี้นะคะ ครูนูก็เคยมีคำถามแบบนี้นะคะ ให้กับตัวเองเหมือนกันค่ะ เมื่อก่อนครูนูก็ไม่ได้คิดว่าฉันจะทำได้นะคะ แต่ แต่ว่าครูนูเป็นคนที่แบบโชคดีอย่างหนึ่งนะคะ ว่าเราอะรู้ว่าถึงแม้ฉันอะไม่เก่งอะ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปนะคะว่าตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มแรกเริ่มที่เราเกิดมา เราก็ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราอะสามารถที่จะทำได้อะเราก็ลองทำดูนะคะ และมันก็ไม่ได้ใช่เรื่องที่จะเสียหายมิตร เป็นแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณนูขอแชร์ตัวเองออกไปอีกนิดนึง สัญญาณนี้ตรงนี้อาจจะ <laughs> อาจจะช้านิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ จะช้าได้ฟ้าได้ฟ้า <laughs> ได้พาเล่มงามนะคะอ่าฉะนั้นแล้วนะคะ ครูนูบอกได้เลยนะคะว่าถ้าคุณยังมีความรู้สึกแบบนี้กับตัวเองนะคะ คุณก็จะมีความรู้สึกว่าฉันก็ไม่เก่งอยู่แบบนั้นนะคะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นเหมือนครูนูแล้วก็มีความรู้สึกว่าฉันสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้อย่างแน่นอนนะคะอ่าเดี๋ยวครูนูขอหาหาหากลุ่มของตัวเองก่อนนะคะ อืม ครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความรู้สึกว่าฉันอยากเริ่มต้นในการทำออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายสินค้าหรือว่าขายตัวตนก็ตาม การที่เราขึ้นมาบนออนไลน์นะคะ ถือว่าเรามาขายแล้วนะคะ อย่างเช่นครูนูออกมาไลฟ์สดออกมาแบ่งปันความรู้นี่ก็ถือว่าครูนูออกมาขายนะคะ ขายตัวเองนั่นเองค่ะ เพราะยุคนี้นะคะ การที่เราเอาหน้าตัวเองออกกล้อง มันเป็นการสนับสนุนตัวเอง เป็นการเสนอหน้าตัวเองในด้านดีนะคะ เป็นการโปรโมตตัวเองและเป็นการโปรโมตตัวเองแบบฟรีฟรีด้วยค่ะ ชอบไหมล่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อาจจะเคยมีความคิดมีความฝันว่าในตอนที่เราเป็นเด็กน้อยครูนูก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เราคิดว่าฉันอยากเป็นดาราอะไรแบบนี้ แต่ตอนนั้นเรายังมีความรู้สึกว่าฉันไม่สวยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรแบบนี้นะคะ แต่ยุคนี้ไม่ต้องไปมีความคิดแบบนั้นแล้วค่ะ ถ้าวันนี้คุณยังมีความรู้สึกว่าฉันยังไม่เก่ง ฉันยังไม่ดีพอ ฉันยังไม่ดีพร้อมนะคะ คุณรู้ไว้เลยว่าคุณสิ่งแรกนะคะ คุณจะต้องเปลี่ยนความคิดของตัวเองใหม่ค่ะ ความคิดของเรานี่เป็นอะไรที่แบบหยุดยั้งตัวของเราเองมากที่สุดนะคะ <laughs> ไม่ต้องไป ดูความคิดไม่ต้องไปฟังความคิดของใครทั้งนั้นนะคะท่านวัดสิ่งแรกเลย คุณจะต้องมาเปลี่ยนความคิดของตัวเองนะคะ ว่าฉันต้องทำอะไร ฉันต้องทำแบบไหนนะคะ ถ้าวันนี้เราอะเปลี่ยนความคิดจากความคิดลบๆที่มองว่า เอ๊ะ ฉันวันนี้ฉันไม่เก่งนะคะ ฉันจะทำยังไงนะคะ เราก็แค่เปลี่ยนความคิดว่าฉันก็เก่งได้ คนอื่นทำได้ ฉันก็ทำได้นะคะ ตราบใดที่เรายังมีความคิดเดิมๆว่าฉันไม่เก่ง ฉันยังไม่ดีพอ ฉันยังไม่ดีพร้อมนะคะ คุณจะไม่มีทางที่จะทำมันได้เลยค่ะ ใครก็มาแล้วช่วยครูนูแชร์แบ่งปันออกไปได้เลยนะคะ แบ่งปันเรื่องราวดีๆ เนื้อหาดีๆเนาะ ความคิดเราเป็นความคิดที่ทรงพลังที่สุดนะคะ ถ้าวันนี้เรายังมีความคิดที่ว่าฉันอยากทำสิ่งนั้น ฉันต้องการทำสิ่งนี้ แต่ฉันเนี่ยยังไม่เก่งเลย ฉันยังไม่ดีพอเลย ฉันยังไม่ดีพร้อม ใครเข้ามาแล้วทักทายครูนูได้นะคะ ช่วยครูนูแชร์แบ่งปันออกไปยิ่งดีค่ะ เพราะครูนูเชื่อว่ามีใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังต้องการเริ่มที่จะทำออนไลน์นะคะ สวัสดีค่ะ โค้ชแพรวพันธ์ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ เราทุกคนมายืนอยู่จุด จุดเดียวกันก็คือโลกออนไลน์เนาะฉะนั้นแล้วนะคะเวลาที่เรามีความรู้สึกว่ากว่าที่เราจะมาถึงจุดจุดนี้ได้เราเคยผ่านคำถามที่ว่าฉันไม่เก่งฉันจะเริ่มยังไงแต่วันนี้อย่างโค้ชแพรวพันธ์นะคะอย่างครูนูเราได้เริ่มแล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันก็แค่ง่ายๆนะคะแต่คนที่เขายังไม่ได้เริ่มเขาก็ยังมีความคิดลบกับตัวเองว่าฉันคงทำไม่ได้ฉันไม่เก่งนะคะ เราก็ต้องมาเป็นตัวแทนแห่งความ ที่ว่าเราถนัดแล้วเราเก่งแล้วนะคะมาบอกกับเขาว่าเขาเปลี่ยนความคิดแค่คิดว่าฉันเก่งในเมื่อมีหนึ่งคนทำได้นะคะสวัสดีค่ะพี่แก้วตาขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะช่วงนี้ครูนูไม่ได้ไปส่งพลังใจให้กับใครสดๆนะคะแต่คอยส่งพลังใจย้อนหลังตลอดนะคะ <laughs> กำลังเรียนรู้พัฒนาตัวเองเช่นกันค่ะพี่แก้วตาขอบคุณมากเลยนะคะเราต้องเปลี่ยนความคิดของเราใหม่เนาะฉะนั้นแล้วอ่ะการที่ใครหลายๆคนวันนี้เริ่มทำสิ่งใหม่นะคะให้คุณย้อนกลับไปว่าในวันที่คุณเกิดมาแรกๆคุณก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นเป็นเลยแม้กระทั่งการเดินคุณก็ยังเดินไม่ได้ถ้าในความคิดในวันนั้นคุณว่าคุณเดินล้มก้าวแรกแล้วคุณมีความรู้สึกอุ้ยฉันคงเดินไม่ได้ฉันไม่เดินดีกว่าแบบนี้คุณก็คงไม่มีทางที่จะเดินได้ใช่ไหมคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะพี่แก้วตาขอบคุณค่ะสวยตลอดใช่ไหมคะพี่แก้วตาวันนี้ครูนูก็ อยู่กับตัวเองเพิ่มเติมความสวยให้กับตัวเอง <laughs> ขอบคุณสวัสดีค่ะอาจารย์มอมขอบคุณมากเลยค่ะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะใครเข้ามาแล้วช่วยครูนูแชร์ออกไปด้วยนะคะภาพชัดเสียงชัดช่วยครูนูกดหนึ่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะพี่แก้วตาขอบคุณมากนะคะสวยขึ้นเยอะเนาะเพราะครูนูมีตัวช่วยดีเลยนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันตอนท้ายเนาะตัวช่วยดีๆนี่ก็คือริเชตทันนะคะผลิตภัณฑ์ของริเชตทำให้ครูนูสวยขึ้นมากเลยค่ะใช่ค่ะแชร์ให้มือใหม่ทุกคนค่ะอาจารย์หม่อมเนาะมือใหม่ทุกคนในวันนี้ เขายังไม่ได้เริ่มหรือว่าบางคนก็เพิ่งเริ่มก้าวแรกก็ยังมีคำถามอยู่กับตัวเองเสมอว่าฉันไม่เก่งหรือเปล่าว่าเอ๊ะฉันเดินผิดทางหรือเปล่าหรือว่าฉันทำอะไรขาดตกบกพร่องตรงไหนบ้างนะคะมันก็จะทำให้เกิดการลังเลและสงสัยกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาเนาะฉะนั้นนะสิ่งที่สำคัญที่สุดข้อแรกเลยนะคะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่กตาแต่ละคนเนาะก็มีเส้นทางเดินทางที่แตกต่างกันเรียนรู้พัฒนาตัวเองและก็อย่างพี่กตาก็มีลูกศิษย์เราก็ต้องเทรนลูกศิษย์ด้วยแต่ครูนูก็รู้ว่าทุกคนอ่ะคอยส่งพลังใจให้กันเสมอขอบคุณค่ะอาจารย์มอมชัดเจนนะคะเราทุกคนอย่างอาจารย์มอมอย่างครูนูนะคะโค้ชแพ้วพันธ์นะคะและก็ใครอีกหลายคนที่เข้ามาชมครูนูทั้งสดและย้อนหลังเราอ่ะก็เรียนรู้ตัวเองและพัฒนาตัวเองตลอดเพราะเรารู้ว่าถ้าวันนี้เราพัฒนาตัวเองดีขึ้นเราสามารถส่งต่อความสำเร็จให้กับผู้คนมากมายเพราะว่าความสำเร็จสามารถส่งต่อได้แต่วันนี้ถ้าเราไม่ยอมพัฒนาตัวเองเราไม่ยอมเปลี่ยนความคิดของเรา สิ่งนั้นก็คืออาจจะเรียกว่าความล้มเหลว คือเราไม่ยอมที่จะทำตัวเองให้ดีขึ้น ความล้มเหลวไม่สามารถที่จะส่งต่อให้กับใครได้ในวันนี้ความสำเร็จเท่านั้นที่สามารถส่งต่อให้กับผู้คนได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่จะทำให้เราเริ่มต้นได้อย่างดีเยี่ยมก็คือเปลี่ยนความคิดใหม่ให้กับตัวเองว่าฉันเก่ง ฉันมั่นใจ ฉันทำได้ เพราะเราเห็นผู้คนมากมายบนโลกออนไลน์ เขาก็ยังสำเร็จได้เลย ในเมื่อเราก็มีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันกับเขา แต่ที่มันต่างกันก็คือความคิดของเราค่ะมันเป็นสิ่งที่เราคิดให้กับตัวของเราเอง ถ้าวันนี้เราคิดว่าเราเก่ง เราคิดว่าเราทำได้ เราก็จะลงมือทำ แต่ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้ เราไม่เก่ง เราไม่พร้อม เราไม่ดี เราก็ไม่สามารถที่จะเริ่มต้นได้ใช่ไหม ฉะนั้นวันนี้สิ่งแรกที่สุดคือเราต้องเปลี่ยนความคิดให้กับตัวเอง เปลี่ยนความคิดใหม่ๆ เปลี่ยนความคิดบวกๆ ใส่มันเข้าไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อาจารย์หม่อมส่งต่อมือใหม่สำเร็จนะคะ อ่า เนาะ ฉะนั้นแล้วนะคะ คุณวรรณาทักทายครูนูได้นะคะ คุณ คุณวรรณาเคยออกมาไลฟ์สดหรือยังเอ่ย เคยมาทำออนไลน์หรือยังสามารถติดตามครูนูได้เลยค่ะ เพราะว่าครูนูเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่อาจจะเริ่มมาสองปีแล้วแต่บางครั้งบางสิ่งบางอย่างเราก็ยังไม่เปิดใจอย่างการขายออนไลน์นะคะ ครูนูก็เพิ่งมาเริ่มที่จะขายสินค้าเป็นตัวตน เมื่อก่อนคิดว่าเราแค่ออกมาสร้างตัวตนแค่นี้ก็คงไม่เป็นไรก็คงดีแล้วอะไรแบบนี้นะคะ แต่ยุคนี้มันพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว เราควรที่จะปรับตัวเองเข้ากับสถานการณ์นะคะ เข้ากับยุคของโลกตอนนี้ยิ่งยุคโควิดเนาะเรารู้ว่าตอนนี้อะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ การที่เราอยู่ที่บ้านช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ เราอย่าเป็นผู้ช็อปอย่างเดียว จงเป็นผู้เสจงบนเป็นผู้สร้างด้วยเป็นเป็นผู้ขายด้วยนะคะอ่าแล้วก็สิ่งที่สองข้อหนึ่งยาวเหยียดเลยนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนความคิดเด็ดตัวเองเด็ดขาดว่าฉันทำไม่ได้มาเป็นว่าฉันทำได้คนอื่นทำได้ ฉันก็ทำได้เช่นกันนะคะ และสิ่งที่สองคือพอเราบอกตัวเองว่าฉันทำได้คนอื่นทำได้ฉันก็ต้องทำได้สิวะมันคงไม่มีอะไรที่จะยุ่งยากเลย เพราะมันอะไรก็ง่ายไปหมดเลยยุคนี้เนาะสิ่งที่สองสำคัญที่สุดคือคุณต้องเรียนรู้ค่ะพาตัวเองเข้ามาเรียนรู้พอเราเรียนรู้เราก็จะมีความรู้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น ยิ่งเรารู้เยอะเราก็จะมีความรู้สึกว่าเรามั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ และพอเรามั่นใจเราจะต้องเรียนรู้และบวกการลงมือทำไปด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่เรียนรู้นะคะ ถ้าเราแค่เรียนรู้เราก็จะแค่รู้ค่ะ รู้อาจจะรู้ไม่ลึกรู้ไม่จริง พอเราเรียนรู้และเราลงมือทำพร้อมๆไปด้วย เราจะมีความรู้สึกว่าเราจะถึงในสิ่งที่เราต้องการค่ะเราจะพาตัวเองไปสู่จุดหมายปลายทางที่เราต้องการได้อย่างแน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะครูพี่นีขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งต่อพลังให้กับครูนูและมารับพลังกับครูนูไปด้วยนะคะ ส่งช่วยครูนูแชร์แบ่งปันออกไปด้วยนะคะครูพี่นีอ่า ฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้เนาะการที่เราเรียนรู้ด้วยนะคะอย่างครูพี่นีอาจารย์หม่อมนะคะ แล้วก็โค้ชแพรวพันธ์นะคะก็แล้วก็ครูพี่แก้วตานะคะ ทุกคนเรียนรู้ไปด้วยลงมือทำไปด้วย มันจะทำให้เราถึงจุดหมายที่เราต้องการ หรือแม้กระทั่งว่าระหว่างที่เราเรียนรู้ด้วยลงมือทำไปด้วย เราอาจจะเกิดเก้า เก้าสองเก้าแล้วถอยหลังหนึ่งเก้านั่นมันเป็นประสบการณ์มันเป็น เหมือนกับว่าบทเรียนที่เรารู้เพราะว่าการที่เราเรียนอย่างเดียวไม่เคยลงมือทำเลยนะคะมันจะไม่มีทางที่จะทำให้เราได้สัมผัสเลยว่าเวลาที่เราได้เรียนรู้และลงมือทำมันจะเกิดอะไรบ้างนะคะจริงๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราระหว่างการที่เราเริ่มต้นใหม่เริ่มการขายออนไลน์นะคะเริ่มมาทำออนไลน์นะคะหลายคนน่ะเรียนรู้เลยเยอะเลยว่าวันนี้นะคะอ่าพี่นีมาทันสดขอบคุณมากค่ะคุณพี่นีคุณนูสวยขึ้นเพราะว่าตอนนี้คุณนูก็เข้าไปอยู่ในแบรนด์แม่ครูรุ้งเราต้องสวยตามเจ้าของแบรนด์นะคะ <laughs> ค่ะฉะนั้นเนาะทุกครั้งที่เราได้เรียนรู้และลงมือทำนะคะเราจะสังเกตง่ายๆเลยว่าเราจะเจอบทเรียนและเจอบททดสอบเห็นไหมว่าทุกครั้งที่เราเจอเราก็ผ่านมาได้เสมอค่ะแต่หลายคนที่เรียนอย่างเดียวรู้อย่างเดียวไม่เคยลงมือทำไม่รู้หรอกว่าถ้าเราได้ลงมือทำแล้วเราจะเจออะไรบ้างนะคะฉะนั้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับใครที่รู้ตัวว่าเอ๊ะฉันยังไม่เก่งพอเปลี่ยนความคิดแล้วระหว่างการที่คุณได้เรียนรู้และลงมือทำนั้นคุณอาจจะเจออุปสรรคเจอบททดสอบนะคะคุณอย่าเพิ่งได้ท้อถอยคุณจงทำมันต่อไปค่ะเพราะทุกครั้งที่ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะเราปั่นจักรยานครั้งแรกเราลองปั่นดูเราก็มีจักรยานล้มนะคะถ้าวันนั้นนะคะคุณไม่ลองปั่นดูคุณจะไม่รู้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะครูพี่นีเนาะครูนูเก่งและเก่งได้มากกว่านี้อีกและครูนูรู้ว่าทุกคนก็เก่งและเก่งได้มากกว่านี้อีกนะคะฉะนั้นนั่นแหละที่เราเก่งมาได้เพราะเราเรียนรู้และลงมือทำค่ะทุกครั้งที่เราปั่นจักรยานแรกๆเราก็ล้ม เราก็รู้เลยว่าอ๋อต่อไปนี้ฉันจะต้องปั่นท่าไหนปั่นยังไงใช่ไหมคะอ่าฉะนั้นแล้วนะคะสวัสดีค่ะมาดามพรขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้นะคะครูนูมาแบ่งปันสำหรับมือใหม่ที่ต้องการทำออนไลน์เนาะแล้วก็หลายคนน่ะมีความคิดว่าฉันไม่เก่งฉันไม่พร้อมและฉันจะต้องเริ่มยังไงนะคะซึ่งทุกคนอย่างมาดามพรนะคะสวัสดีค่ะครูโบขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันใครเข้ามาแล้วช่วยครูแจแบ่งปันออกไปเลยนะคะลิ้นพันกันแล้ว <laughs> เนาะฉะนั้นเนาะ การที่เราเรียนรู้ด้วยลงมือทำด้วยจะทำให้เรารู้ว่าระหว่างการเดินทางระหว่างที่เราได้เริ่มทำออนไลน์เริ่มขายออนไลน์นั้นเราจะรู้เลยว่ามันเกิดอ่าเอ๊ะมันจะมีอะไรมาทดสอบเราบ้างหรือว่าวันนี้ฉันอาจจะยังขายไม่ได้เอ๊ะ หรือว่าฉันไม่มาผิดทางฉันทำผิดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะจริงๆแล้วนะคะการขายออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการขายตัวตนขายสินค้าขายคอร์สนะคะขอบคุณมากค่ะมาดามพรและก็ครูโบที่ช่วยครูนูแชร์แบ่งปันออกไปนะคะทุกอย่างนะคะมันมีหมดที่จะทำให้เราเจอบทเรียนบททดสอบเพียงแต่ว่าถ้าเราเรียนรู้ลงมือทำเราจะรู้ว่าเราควรที่จะแก้ไขยังไงเราควรที่จะเพิ่มเติมยังไงนะคะสิ่งสำคัญที่คุณรู้สึกว่าฉันเป็นมือใหม่ฉันไม่เก่งหรือเปล่าว่าฉันเริ่มขายออนไลน์แล้วเอ๊ะเห็นเขาขายเขาโพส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 แล้วฉันทำไมยังขายไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะบางครั้งคุณเพิ่งเริ่มทำใหม่ถ้าคุณรู้สึกว่าฉันไม่ทำดีกว่าคุณก็ต้องคอยไปเริ่มต้นใหม่เสมอนะคะอย่าได้คิดว่าสิ่งนี้มันคงมาผิดทางแล้วเราแค่คิดว่าเราควรที่จะเพิ่มเติมอะไรยังไงอย่ามองว่าฉันขาดอะไรไปหรือเปล่าวะหรือว่าฉันขายผิดแบรนด์หรือว่าฉันขายสินค้าไม่ถูกอะไรแบบนี้นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าวันนี้เราได้เลือกเราได้ตัดสินใจในการลงมือทำในการเรียนรู้แล้วขอให้รู้ว่านั่นคือสิ่งที่คุณควรที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะต่อยอดตัวเองว่าอุ๊ยเอ้ยวันนี้ฉันยังโพสไม่ดีหรือว่าฉันไม่ใช่ว่าโพสไม่ดีเนาะพูดไม่ไม่ถูกคือวันนี้ฉันโพสอะไรฉันต่อสามารถต่อเติมอะไรได้อีกนะคะอย่าคิดว่าฉันทำไม่ดีนะคะเพราะว่าถ้าเราใส่คำถามแบบนั้นกับตัวเองมันยิ่งจะทำให้เราคิดลบต่อไปเรื่อยๆนะคะฉะนั้นแล้วไม่ว่าเราจะเดินทางมาถึงจุดจุดไหนแล้วเราก็แค่เรียนรู้พัฒนาตัวเองต่อไปค่ะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้เลือกและลงมือทำแล้วนะคะทุกคนสำเร็จอย่างแน่นอนขอเพียงแค่เราจงเรียนรู้เพิ่มเติมและคือเติมต่อเติมในสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ทำให้มันเยอะกว่าเดิมนะคะและไปดูซิว่าเอ๊ะฉันจะต้องใส่อะไรแบบไหนใส่อารมณ์ความรู้สึกไปในสิ่งนั้นยังไงนะคะขอบคุณมากค่ะใช่เนาะริเชตนะคะทำให้ทุกคนทำระบบได้ง่ายนี่แหละก็เป็นข้อสามเช่นกันค่ะขอบคุณครูพี่นีเช่นกันค่ะสำหรับหัวใจนะคะ วันนี้เนาะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเริ่มออนไลน์และรู้สึกว่าไม่เก่งเริ่มยังไงยุคนี้นะคะข้อสามง่ายมากเลยเนาะมันเป็นอะไรที่ง่ายสุดๆคือตอนนี้นะคะอย่างเช่นครูนูนะคะเริ่มขายครูนูจริงๆแล้วขายตัวเองมานานแล้วนะคะแต่ยังไม่มีสินค้าเป็นตัวตนครูนูยังเคยมีความคิดว่าเออฉันจะขายได้หรือเปล่าฉันจะทำยังไงเนาะกับการขายสินค้าเป็นตัวตนพอครูนูนะคะรู้สึกว่างั้นฉันจะต้องตัดสินใจเลือกสินค้าสักแบรนด์นึงละนะคะครูนูก็ได้เข้าไปอยู่ในแบรนด์ Richest นะคะและการที่เราอยากเริ่มอะไรใหม่ๆเราต้องมีพี่เลี้ยงนะคะมีคนที่จะนำทางคุณนะคะไปสู่ความสำเร็จค่ะและสินค้าแบรนด์ Richest นี้นะคะเป็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนเป็น สิ่งที่ทำให้ครูนูเก่งขึ้นและมันเก่งขึ้นไม่พอนะคะมันยังสวยขึ้นด้วยค่ะ และก็เราสามารถส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คน คนที่รู้สึกว่าฉันไม่เก่ง ฉันไม่เก่งอีกละ ฉันไม่เก่ง ฉันไม่มั่นใจ ถ้าคุณได้เข้ามาอยู่ในแบรนด์ Richest นะคะ คุณจะมีแบบ Riches Grows ระบบ Riches Grows เป็นทุกอย่างให้กับคุณ เป็นทั้งพี่เลี้ยง เป็นทั้ง mentor ให้กับคุณเลยค่ะ เป็นทั้งโค้ชให้กับคุณ เพราะว่าในระบบนะคะ สอนคุณทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ แม้กระทั่งคนที่ยังไม่เคยเริ่มต้นขายออนไลน์ หรือแม้กระทั่งคนที่ยังไม่เป็นอะไรสักอย่าง เล่น Facebook ก็อาจจะยังไม่เก่งนะคะ คือเหมือนกับสอนตั้งแต่แรกเริ่มให้กับคุณทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ถ้าวันนี้คุณมีความรู้สึกว่าต้องการเริ่มขายออนไลน์ แต่ฉันยังไม่เก่ง ฉันยังไม่มั่นใจ ต้องการคนที่จะมาช่วยสอนฉันทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ขอบคุณค่ะมาดามพรเนาะเราสวยขึ้นเพราะว่าเราได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Richest ด้วย และมันทำให้เราสวยจากภายใน เพราะว่าเจ้าของแบรนด์ก็คือแม่ครูรุ้งนั่นเอง สอนเรา train เราจากโลกภายในทำให้เรารู้สึกว่าโลกภายในของเราดีขึ้นสวยขึ้น มันก็เลยออกมาสะท้อนจากภายสะท้อนออกมาภายนอกด้วยนะคะ และผลิตภัณฑ์ที่เรากินนะคะ อย่างครูนูวันนี้นะคะ ก็ดื่มสเตลล่าทุกวันนะคะ ได้เดือนกว่าแล้วนะคะ <laughs> ก็รู้สึกว่าเราสวยขึ้น และพอเราสวยขึ้น การที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ มันก็ทำให้เรามั่นใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะน้องออย ขอบคุณมากเลยนะคะ คนนั้นคือพี่พรค่ะ เริ่มจากเริ่มจากศูนย์ใช่ไหมนะเห็นไหม อย่างพี่พรน่ะ เริ่มจากศูนย์ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างค่ะ Facebook ก็อาจจะเล่นได้แบบงูปลาปลาอะไรแบบนี้ไลฟ์สดก็ไลฟ์ไม่เป็น ทำอะไรก็ยังทำไม่เป็นเห็นไหม Riches Grows นะคะ พอเราเข้ามาอยู่ในจุดจุดนี้แล้ว สอนเราตั้งแต่แรกเริ่ม ไม่ใช่แค่สอนแค่วิธีการให้กับคุณนะคะ แต่สอนวิธีคิดให้กับคุณด้วย วิธีคิดคุณสามารถนำไปใช้ ตลอดชีวิตของคุณค่ะ เพราะวันนี้ถึงแม้คุณจะเก่งวิธีการทั้งหมดในโลกใบนี้ แต่วิธีคิดของคุณไม่ผ่าน คุณไม่มีทางที่จะสำเร็จได้เลยนะคะ เก่งเพราะเรามีโค้ชโอเป็นพี่เลี้ยงเนาะใช่ค่ะน้องออย และอย่างครูนูเลือก Riches Grows นะคะ ครูนูนะคะ รักและศรัทธาในตัวโค้ชโอซึ่งเป็นแม่ทีมของครูนูนะคะ ครูนูรู้ว่าวันนี้ฉันต้องการที่จะมีพี่เลี้ยงนำทาง ครูนูเลยเลือกพี่เลี้ยงนะคะ ที่ถูกจริตกับเราและเรารู้สึกอยู่ด้วยและรักและอบอุ่นนะคะ และเรารู้ว่าที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือเราศรัทธารักและศรัทธาในตัวเจ้าของแบรนด์ก็คือแม่ครูรุ้งเนาะอย่างน้องอ้อยนะคะ อย่างมาดามมอมอย่างมาดามพรทุกคนรักและศรัทธาในแบรนด์ Richest และเราได้ร่วมเข้ามานะคะ อยู่ทีมเดียวกันมาจับมือกันนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าฉันไม่เก่งฉันไม่ดีพอฉันไม่ดีพร้อมและไม่รู้จะเริ่มยังไงนะคะ การที่เรามีทีมมีทัพมีทีมที่ช่วยกันสนับสนุนนะคะ มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่พาเราไปสู่ความสำเร็จแน่นอน และถ้าคุณกำลังเล็งๆนะคะ หรือว่าเคยเจอคุณนูแบบเออเห็นคุณนูนะก็คุณนูก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นนักลงมือทำนะคะ แล้วก็เอ๊ะสังเกตแล้วคุณนูก็สวยขึ้น เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้ <laughs> มันเลยทำให้ครูนูมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ นี่แหละการที่ครูนูได้ดื่มสเตลล่านะคะ แล้วก็มาร์กหน้าทองคำทุกวันนะคะ น้องออยมาดามพร อา อาจารย์หม่อมนะคะ ทุกคนสวยขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยนะคะ ที่จะทำให้คุณสำเร็จได้นะคะ คือคุณจะต้องมีโค้ชมีครูนะคะ ที่นำพาคุณไปสู่จุดที่คุณต้องการค่ะ ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ ถ้าใครที่อยากเริ่มต้นออนไลน์นะคะ และพร้อมที่จะเดินเคียงข้างกันกับครูนูมาดามพรน้องออยนะคะ แล้วก็อาจารย์หม่อมนะคะ ทุกคนนะคะ เข้ามาร่วมเป็นทีมงานเดียวกันค่ะ ถ้าวันนี้คุณต้องการกินใช้สินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟดีว่ายิ่งดื่มนะคะ กาแฟดีว่าเป็นกาแฟคอลลาเจนนะคะ ยิ่งดื่มยิ่งดียิ่งดื่มยิ่งสวยนะคะ ระบบขับถ่ายก็คล่องด้วยนะคะ แล้วก็มาร์คทองคำถ้าคุณมาร์คนะคะ แล้วผิวหน้าของคุณนะคะ จากรูขุมขนกว้างนะคะ คุณนูเป็นคนรูขุมขนกว้างมากค่ะมาร์กแล้วนะคะ รูขุมขนกระชับนะคะ ผิวหน้าเนียนขึ้นแล้วก็ทาแป้งติดด้วยนะคะอ่าเราก็นำเสนอสินค้าด้วยเนาะสเตลล่านะคะ ยิ่งดื่มนะคะ กระตุ้นเซลล์ทุกเซลล์ของคุณนะคะ ให้เป็นสาวมากยิ่งขึ้นนะคะ Richest จะพาคุณสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมใช่เนาะ Richest เป็นแบรนด์บุญนะคะ นี่แหละคุณสวยจากการจากการที่ได้แม่ครูรุ้งนะคะ สอนแนวคิดของคุณนะคะ และคุณเอาอาหารนะคะ อาหารเซลล์ กาแฟคอลลาเจนเนาะแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Richest ด้วยมันทำให้คุณสวยจากโลกภายในและโลกภายนอกนะคะ และยังมีจิตใจที่ดีมาเปิดโอกาสให้กับผู้คนด้วยเห็นไหมครูนูได้เจอโอกาสดีๆก็มาส่งต่อโอกาสนะคะ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าฉันพร้อมแล้วที่จะ มาเริ่มต้นในการขายออนไลน์นะคะ และฟังครูนูพูดแล้วอุ้ยสนใจนะคะ อยากร่วมเป็นหุ้นส่วนธุรกิจหรือว่าต้องการกินใช้สินค้าตัวไหนก็ได้นะคะ นี่ก็โฟมล้างหน้ากุหลาบทองคำค่ะล้างได้ดีมากนะคะ ผิวหน้าเนียนนุ่น เนียนนุ่น <laughs> เนียนนุ่มนะคะ แล้วก็แบบ ทำความสะอาดล้ำลึกเนาะด้วยแปรงซิลิโคนนะคะ นุ่มมากนะคะอ้าวแกะ <laughs> แกะยังไม่ได้เลยนะคะเนี่ยอ่าผลิตภัณฑ์ Richest ดีทุกอย่างนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นอ่าแล้วก็สเปรย์น้ำแร่นะคะ นี่แหละ ถ้าคุณสนใจสินค้าก็ทักมาสั่งซื้อที่ครูนูได้ หรือว่าวันนี้ต้องการเริ่มต้นเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นหุ้นส่วนธุรกิจออนไลน์ เริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็ทักเข้ามาหาครูนูได้ หรือวันนี้เอ๊ะฉันยังไม่เข้าใจนะอ่าแฟรนไชส์ Richest เขาทำอะไรยังไงกัน อยากเข้าไปฟังแผนธุรกิจอย่างละเอียดจากปากเจ้าของแบรนด์แม่รุ้งเองนะคะ คุณก็ทักเข้ามาหาครูนูได้นะคะครูนูจะพาทุกคนนะคะ เข้ากลุ่มฟังแผนธุรกิจอย่างละเอียดจากปากเจ้าของแบรนด์เองนะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ฟังแบบฟรีนะคะ ย้ำว่าฟังฟรีนะคะ <laughs> และก็เอาต่างหูร่วง แล้วก็ไม่มีข้อผูกมัดใด ๆนะคะ อย่าคิดเยอะเนาะใช่ค่ะมาดามพรเราอย่าคิดเยอะเพราะว่าวันเวลาไม่เคยรอใครความสำเร็จก็ไม่เคยรอคุณเช่นกัน เพราะว่าคนที่ต้องการความสำเร็จก็มีเยอะเช่นกันนะคะ ฉะนั้นแล้วเราตัดสินใจแล้วก็รีบทำทันทีเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ฉะนั้นนะคะ ใครที่สนใจสินค้าสนใจเข้าร่วมธุรกิจ หรือว่าสนใจฟังแผนธุรกิจ ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกับครูนูได้เลยนะคะอ่าแล้วก็มาเจอกับครูนูไลฟ์หน้านะคะ เดี๋ยวครูนูสรุปให้ก่อนเนาะตะกี้ยังไม่ได้สรุปนะคะ ใครที่อยากเริ่มต้นออนไลน์แต่รู้สึกว่าฉันไม่เก่งเริ่มยังไงนะคะ คุณต้องเปลี่ยนความคิดของคุณนะคะ และ Richest Gold นะคะ เป็นแบรนด์ที่เปลี่ยนความคิดของคุณได้ดีอย่างยอดเยี่ยมนะคะ และสิ่งที่สองนะคะคุณจะต้องเรียนรู้พร้อมกับลงมือทำไปด้วยนะคะ สิ่งนี้ Richest Gold ก็มีให้กับคุณหมดนะคะ มีคอร์สเรียนให้กับคุณให้คุณเรียนด้วยทำไปด้วยนะคะ และสิ่งที่สามคุณจะต้องมีพี่เลี้ยงนะคะ ที่จะนำทางคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะ ถ้าวันนี้คุณพร้อมแล้วเห็นครูนูอยากให้ครูนูนำพาเข้าไปในแบรนด์ Richest ก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณมาดามพร ขอบคุณน้องออยนะคะ ขอบคุณอาจารย์มอม ขอบคุณโค้ชแพรวพันธ์นะคะ ขอบคุณครูพี่แก้วตานะคะอ่าแล้วก็ขอบคุณครูพี่นีนะคะ ขอบคุณครูโบนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ ให้ทุกคนรีบตัดสินใจความสำเร็จไม่เคยรอใครนะคะ เหมือนที่มาดามพรพูดเนาะ ฉะนั้นแล้วเราเป็นคนเลือกความสำเร็จด้วยตัวของเรา และสิ่งไหนที่เราเลือกทำด้วยหัวใจของเรานะคะ สิ่งนั้นเขาก็ทำกำลังทำงานเพื่อตัวเขาเองเพื่อเราเช่นกันค่ะ อ่านี่คือ ซี อาร์ นะคะ คือเครดิตจากแม่ครูรุ้งค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกพลังใจนะคะ ที่มารับพลังและส่งพลังไปด้วยกันนะคะอ่า Richest Gold นะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะทุกคน รักครูนูนะคะ ชื่นชอบครูนูทักมาได้เลยค่ะ บ๊ายบาย